ผู้สูงอายุที่ไม่มีแรงลุกขึ้นยืน กล้ามเนื้อขาอ่อนแรงลุกยืนลำบาก ถ้าอยากดีขึ้นต้องทำตามนี้ แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันต่อนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดบันทึกให้ด้วยนะคะ แชร์ไปให้กับผู้สูงอายุหรือใครที่ไม่มีแรงเดิน มีกล้ามเนื้อขาอ่อนแรง เพราะว่าวันนี้เรามีท่าออกกำลังกายดีๆมาฝากกันค่ะ เริ่มจากการที่เรานั่งบนเก้าอี้นะคะ หัวเข่าทั้งสองข้างจะชี้ออกจากกันนะคะ ถ้าเกิดคุกเข้าแบบนี้ เวลาที่เราลุกยืนนะคะ มันอาจจะล้มไปทางด้านหน้าได้นะคะ กางขาออกในลักษณะแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ถ้ายังลุกไม่ไหวสามารถใช้มือทั้งสองข้างเนี่ยออกแรงกดที่บริเวณต้นขาของเรา แล้วก็ค่อยๆออกแรงช่วยยกลุกขึ้นยืนแบบนี้ได้ค่ะ นับเป็นหนึ่งครั้งนะคะ ครั้งที่สองก็ค่อยนั่งลงช้าๆค่ะ แล้วก็ลุกยืนแบบนี้นะคะ ให้เราทำท่านี้ไปเรื่อยๆได้สักประมาณห้าครั้งก่อนนะคะ แล้วก็นั่งลงพักค่ะ ถ้าเกิดเหนื่อยก็สามารถพักได้ค่ะ วันหนึ่งนะคะ แนะนำให้ทำสักประมาณ ยี่สิบ ครั้งถึง สามสิบ ครั้งนะคะ ทำเท่าที่ไหว ถ้าเกิดหนักเกินไปก็สามารถพักได้ค่ะ ลองทำกันดูนะคะ แล้วสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากทำกายภาพบำบัดกับเรานะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่กายสิริคลินิกกายภาพบำบัดได้เลยนะคะ